Boomiereview สวัสดีค่ะ ทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อจริงใช้จริง รีวิวแบบไม่อวย สำหรับคลิปนี้นะคะมันก็จะมารีวิว cleanser ล้างหน้าฉบับคนที่ชอบไปทำเลเซอร์บ่อย ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี แอล V-Beam Pico ซี โอ ทู แน่นอนล่ะค่ะว่าหลังที่เราเลเซอร์แล้วก็ต้องพักหน้าไปห้ามล้างนงล้างหน้า แต่ถามว่า cleanser ตัวไหนล่ะ เป็น cleanser ที่อ่อนโยนฉบับคนที่ชอบ ทำเลเซอร์ ยี่ห้อที่ใช้ดีแล้วก็อยากจะแนะนำสูตรที่อ่อนโยนไม่ทำร้ายผิว CeraVe ขวดเขียวขวดนี้ค่ะ จะเป็นสูตรของ Hydrating Cleanser นะคะ for normal ถึง dry skin เป็นสูตรที่สำหรับคนผิวหน้าปกติจนถึงผิวหน้าแห้ง มีความอ่อนโยนมากมากถึงมากที่สุด เพราะว่ามีช่วงหนึ่งในที่บูมนะไปทำเลเซอร์หน้า แล้วก่อนที่จะเลเซอร์บูมก็ได้แบบว่าค้นหาตัว product ที่เราจะใช้หลังล้างหน้าเนาะหลังที่เราทำเลเซอร์ว่าตัวไหนยี่ห้อไหนที่ใช้ดีที่สุดแล้วก็อ่อนโยนที่สุด ไม่ทำให้แบบหน้าพังหลังที่เราเลเซอร์แล้วก็มาเจอยี่ห้อของ CeraVe ขวดดูเนื้อของเขาก่อนนะคะ ของเขาก็กดออกมาปุ๊บ แล้วก็ บีบเล็กน้อยของเขาจะเป็นสีแบบขาวขุ่นแบบเนื้อจะคล้ายๆแบบกึ่งโลชั่นนะ เป็นขาวขุ่นมาก ไม่มีกลิ่นใดๆ ล้างหน้าแล้ว มีความล้างหน้าสะอาดไม่เอียด ของเขาเป็น cleanser ที่แบบว่าไม่มีฟองนะคะทุกคน ก็คือบีบแล้วก็อาจจะแบบพรมน้ำบนหน้าเล็กน้อยแล้วก็ถูบนใบหน้านะ คนที่มีปัญหาหน้าแห้งหรือว่าหน้าที่แบบว่าแพ้สารมา ไม่ว่าจะเป็นแพ้สารสเตียรอยด์หรือว่าหน้าแห้งกร้าน หน้าแห้งแบบว่าขาดการบำรุงขาดมอยเจอไรเซอร์ก็ใช้ได้นะ ตัวนี้ช่วยให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มชื่นขึ้น ลดการแห้งตึง ไม่เกิดการอุดตัน ไม่ก่อให้เกิดสิว มีส่วนผสมของ ceramide ตัว ceramide ตัวนี้เป็นเกราะบ้องป้องกันหรือว่าเป็นเหมือนแบบ barrier ช่วยแบบว่าให้ผิวที่แบบโดนทำลายมาเยอะๆ พอใช้ตัวของ CeraVe ที่มีส่วนผสมของ ceramide ก็ทำให้ผิวดูดีขึ้นดูสุขภาพดีขึ้น ลดหน้าแห้งหน้าเหี่ยว ตัวนี้คนที่ชอบทำเลเซอร์อยากให้มีไว้ติดบ้านนะ เพราะว่าบูมซื้อใช้ตัวเนี้ย หลังทำเลเซอร์เนี้ยดีจริง ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด มิลลิลิตร จำไม่ได้จำราคาไม่ได้ว่าประมาณ สองร้อย กว่าบาทมั้งก็ลองไปหากันดูนะคะ CeraVe รุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ไปทำเลเซอร์มาแล้วต้องมีติดบ้านไว้นะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะ ของดีใช้ดีแล้วก็อยากจะแนะนำไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ซื้อจริงใช้จริงก็มารีวิว อ่ะ ก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ จบการรีวิวแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะว่าบูมจะมาอัปเดตหรือว่ารีวิว skincare อะไรดีๆ ที่เหมาะกับคนเป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองง่ายค่ะ ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ bye.